ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มาร์ค ออกเดนจาก ESPN รายงานว่า เนื่องจากในปี 2025 ผู้เล่นคนสำคัญอย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เฟอร์กิล ฟานไดค์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะหมดสัญญาลง ดังนั้นการโฟกัสทั้งหมดไปที่การเจรจาขยายเวลากับนักเตะหลัก 3 คนนั้น จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งกับทางสโมสร นับตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านี้ ชัดเจนว่าสโมสรลิเวอร์พูลต้องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับทั้ง 3 คนนี้ เนื่องจากพวกเขาต้องการให้ซาลาห์ ฟานไดค์และเทรนต์ อาร์โนลด์นั้นอยู่กับสโมสรให้นานที่สุด หรืออาจจะทำให้สโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรสุดท้ายสำหรับพวกเขาในการเล่นฟุตบอลในระดับสูงสุด นี่คือ 3 ผู้นำสูงสุดของสโมสร ยังไงยังไงก็ต้องต่อสัญญาให้ได้ครบทุกคน เชื่อว่าโมน่าจะยากที่สุด เพราะค่าเหนื่อยมากสุด เยอะสุด และถ้าทิศทางของสโมสรได้ไปอยู่ใน UCL แล้ว และมีแนวโน้มที่จะท้าชิงแชมป์ต่างๆได้อีกครั้ง ซาลาห์ก็อยากที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ส่วนในรายของฟานไดค์และเทรนต์อาร์โนลด์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ยาวๆแน่ ยันจบการค้าแข้งที่นี่เลยยิ่งดี เดวิด ออสตีน นักข่าวระดับ tier หนึ่งของ The Athletic เชื่อว่า ตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้สำหรับลิเวอร์พูลนั้น ไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นมากนัก และอาจจะไม่มีการเสริมทัพในตลาดครั้งนี้ แต่ทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ ถ้าพวกเขาพบเจอกับตัวเลือกที่เหมาะสม และราคาที่เหมาะสม เหมือนที่เจอแบบโคดี้กัคโปและหลุยส์ ดิอาซ แต่ความว้าวุ่นของสโมสรกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์มากกว่า เนื่องจากผู้เล่นอย่างเจลมาติปและติโก้อัลคันตาราที่กำลังจะหมดสัญญาลงไป นั่นคือสิ่งที่ต้องแก้ไข และทำการปรับปรุงในทันที และอีกหนึ่งเรื่องที่พวกเขามีแผนต้องจัดการและได้เริ่มมีการดำเนินการไปเบื้องต้นไปบ้างแล้วก็คือ การขยายสัญญากับผู้เล่นอย่างเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่กำลังเข้าสู่สัญญา 12 เดือนสุดท้ายในหน้าร้อนนี้ ดีอาริโออาร์รายงานว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่นำหน้าหลายๆสโมสรสำหรับการคว้าตัวกอนซาโล อินาเซโอกองหลังดาวรุ่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ ลิเวอร์พูลขยับเข้าไปพูดคุยเบื้องต้นกับทางเอเย่นส่วนตัวของอินาเซโอแล้ว และพวกเขาเองก็ยืนยันด้วยว่ามีทางเดียวที่จะนำตัวเข้าไปร่วมทีมได้ ก็ต้องจ่ายเงินในจำนวน 39 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมได้เท่านั้นสำหรับตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ นิวโจนจะโกรายงานว่าการพิจารณาในการดึงตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญกลับมาจากอาร์เบไลป์ซิกอาจจะเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังจะแก้ปัญหาในช่วงที่พวกเขาจะไม่มีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่จะเดินทางไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่มีกำหนดการแข่งขันในวันที่ระหว่าง 13 มกราคม 2024 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2024 ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับทางไลป์ซิกซึ่งแน่นอนว่าไลป์ซิกเองก็ไม่ยินดีที่จะส่งคาร์วัลโญกลับมาก่อนกำหนดสัญญายืมตัว1ฤดูกาลพวกเขาแสดงความชัดเจนโดยที่ต้องการเก็บเขาเอาไว้จนครบสัญญามากกว่าจะส่งคืนให้กลางฤดูกาลแบบนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวในการดึงตัวคาร์วัลโญกลับมาถ้าไลป์ซิกไม่ใช้งานเขาจริงๆแล้วโอกาสที่จะเข้ามาสมทบแนวรุกของลิเวอร์พูลก็น่าจะช่วยเพิ่มความอันตรายได้มากเลยทีเดียวนะครับ ESPN FC รายงานว่าโยฮัน บากาโยโกแนวรุกตัวเก่งของ PSV ไฮโฮเฟนถูกวางเอาไว้เป็นเป้าหมายที่สำคัญของลิเวอร์พูลในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าหลังจากที่ผู้เล่นได้รับการเฝ้าติดตามดูพัฒนาการมาโดยตลอดในฤดูกาลที่แล้วจนถึงตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามการที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเสียโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไปในการแข่งขันแอฟคอนในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์คมที่ผ่านมาบิลสื่อเยอรมนีอ้างว่าแมนซิตี้และลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวกองกลางสายรุกวัย 20 ปีรายนี้ไปร่วมทีมหลังนักเตะทำผลงานได้น่าประทับใจ อย่างไรก็ตามยานคริสเตียนดรีเซน CEO บาเยิร์นยืนยันว่าทางสโมสรต้องการเก็บมูเซล่าไว้กับทีมต่อไปสำหรับจามามูเซล่าลงเล่นให้บาเยิร์นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 18 นัดในทุกรายการทำไป 5 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ วาตารุเอนโดจะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่จะหายไปจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมนี้เพื่อเข้าร่วมกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ประเทศกาตาร์สำหรับการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติแห่งเอเชีย เอนโดจะหายไปในระยะเวลาระหว่าง 3-4 สัปดาห์และเกมที่คาดว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลในระหว่างนั้นก็คือบอร์นมัธเชลซีและอาร์เซนอลและระยะเวลาอาจเพิ่มขึ้นหากทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้ารอบในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วย เช่นเดียวกันกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่จะหายไปในเดือนมกราคมสำหรับการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่มีกำหนดการแข่งขันในวันที่ระหว่าง 13 มกราคม 2024 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2024 คาดว่าโมจะหายไปจากทีมหงส์แดง 3-4 สัปดาห์และนั่นจะทำให้เขาพลาดเกมระหว่างบอร์นมัธเชลซีและอาร์เซนอลและระยะเวลาอาจเพิ่มขึ้นก็ขึ้นอยู่กับผลงานของทีมชาติอียิปต์ในทัวร์นาเมนต์และหากทีมชาติอียิปต์ผ่านไปจนถึงรอบสุดท้ายโมจะหายไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2024 เลยทีเดียว จากผู้เล่นที่มีข่าวความเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังซาอุดิโปรลีกเนื่องจากได้รับความสนใจจากทีมอย่างอัลอิตติฮัดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ตอนนี้โจโกเมสกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญให้แก่ทีมลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ตำแหน่งอาจจะไม่ตายตัวแต่เพราะแบบนั้นเขาจึงได้รับการยกย่องจากเจอร์เก้น คล็อปป์อย่างมากและได้รับความเชื่อใจให้เล่นในตำแหน่งทั้งกองหลังและแบ็คขวารวมไปถึงแบ็คซ้ายด้วยเช่นเดียวกัน คล็อปชื่นชอบในตัวของโกเมสเป็นอย่างมาก เพราะเขาคือหนึ่งในนักเตะที่มีคุณประโยชน์อเนกประสงค์ให้แก่ทีมมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว การเล่นที่หลากหลายตำแหน่งของเขาเป็นส่วนสำคัญสำหรับระบบ และแผนการเล่นของทีมเป็นอย่างมาก การยกระดับความสามารถทั้งครอสบอลจ่ายบอลยาว ความเร็ว ความแข็งแกร่ง ทุกอย่างดีขึ้นมาก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคล็อปจึงเชื่อในตัวเขา และคุณภาพของเขามาโดยตลอด และตอนนี้ดูเหมือนตำแหน่งแบ็คขวาจะได้รับการดูแลจากเขาแล้วในช่วงเวลาที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนขยับเข้ามาเล่นในตำแหน่งมิดแอสซิสต์ทุกๆ 169 นาที ในการยืนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า และเพียง 0.29 ประตูต่อ 90 นาที 6 ประตูจาก 13 ประตูของเขาในลีกทำได้ในขณะที่เขาเล่นเป็นปีกซ้าย ซึ่งน่าประทับใจมากเมื่อพิจารณาว่าเขาเล่นในตำแหน่งนี้น้อยกว่า 25% ของนาทีในตำแหน่งนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือตำแหน่งที่นูนเยสเล่นได้ดีที่สุด และเล่นได้ดีในสมัยที่อยู่กับเบนฟิก้าแล้ว และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเจอร์เก้น คล็อปป์ถึงกล้าที่จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อทำการซื้อเขามาร่วมทีม อย่างที่พอจอยส์บอกไปล่าสุดว่ามีแนวโน้มสูงเลยที่เจอร์เก้น คล็อปป์จะให้นูนเยสเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายของทีมลิเวอร์พูลต่อไป หลังจากที่ฟอร์มของหลุยส์ ดิอาซ drop ลงไปอย่างน่าใจหายในตอนนี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าฮาวิเอลเลียตเผยถึงเป้าหมายสูงสุดของเขากับสโมสรลิเวอร์พูล ผมอยากเป็นกัปตันทีมของสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้านี้ และนั่นคือเป้าหมายของผมในตอนนี้ แต่แน่นอนว่าเส้นทางยังอีกยาวไกล และต้องเรียนรู้อีกมากเพื่อที่จะได้อยู่ในเส้นทางนั้น ผมเรียนรู้และเห็นการเติบโตที่ยอดเยี่ยมของนักเตะท้องถิ่นในเมอร์ซี่ไซด์อย่างสตีเวนเจอราร์ดและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน และมันน่าทึ่งมาก ผมต้องการอยากที่เป็นในแบบนั้น แม้ผมจะไม่ใช่เด็กจากท้องถิ่น แต่ผมก็เติบโตมาโดยที่ตัวเองเป็นลิเวอร์พูลตั้งแต่แรก และใช่ผมต้องการอยู่ค้าแข่งกับที่นี่ไปตลอดเส้นทางของผม ในการเป็นนักเตะอาชีพ และถ้าเลือกได้นี่จะเป็นสโมสรสุดท้ายของผม